OPPO ได้เปิดตัวมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ในชื่อรุ่นของ Find N2 Flip นั่นเอง เป็นมือถือพับได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าสโลแกนเขามาบอกว่าพับที่ดีกว่า จุดเด่นของเขานะครับ ก็คือเรื่องของหน้าตาที่ เห็นแวบแรกก็คือเขาเลยก็คือหน้าจอข้างนอกที่ใหญ่มากๆนะครับ ถึง 3.26 นิ้วนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆที่เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็ม อันนี้ให้ดูกันก่อน เพราะว่าในตอนท้ายๆเราจะมีพรีวิวเครื่องจริงนะครับ มันก็อาจจะไม่ได้มีการเห็นหน้าจอแบบนี้ อันนี้ก็ให้คุณดูในส่วนนี้นั่นเองครับ จุดเด่นของเขาก็คืออย่างที่บอกไปครับ หน้าจอข้างนอกอยู่ที่ 3.26 นิ้ว ถือว่าค่อนข้างใหญ่มากสำหรับในตัวของมือถือระดับนี้นั่นเองครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับฟังก์ชันต่างๆ ที่เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับสำหรับในตัวนี้ก็เรียกได้ว่าอะไรที่มากกว่าเขาก็ใส่เข้ามาหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอ่าน notification การตอบข้อความ การที่เราสามารถถ่ายรูปอะไรต่างๆได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกนวัตกรรมตัวหนึ่งนะครับ เช่นอันนี้ก็จะเป็นการแบบ Quick Reply นะครับ ก็สามารถที่จะตอบข้อมูลได้อย่างรวดเร็วทันใจ นอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีต่างๆ อย่างเช่นตัวบานพับที่ออกแบบใหม่นะครับทำให้เป็นแบบหยดน้ำทำให้ในเรื่องของการทำให้มันเรียบนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นนะครับ อย่างที่คุณได้เห็นจากตัวของคลิปตัวนี้นั่นเองครับ แล้วก็ยังมีการแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของรูปแบบในการใช้งานอย่างเช่นการใช้แบบ leveling นะครับ ก็คือการทำให้เกิดการถ่ายภาพมุมเสยขึ้นในลักษณะแบบนี้ทำให้ในเรื่องของการถ่ายภาพนั้นมีความหลากหลายมากขึ้น แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีต่างๆเกี่ยวกับการถ่ายภาพไม่ว่าจะเป็น Sony IMX 890 ในตัวหลักนะครับ แล้วก็ตัวของเลนส์ตัวที่เป็นกล้องหน้า พร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 4,300 มิลลิแอมป์ครับ ชาร์จไฟเร็ว 44 วัตต์ สามารถใช้ 15 นาที แล้วก็สามารถใช้งานได้แบบนี้ถือว่าค่อนข้างนาน นอกจากนี้นะครับ ยังมาพร้อมกับขุมพลัง MediaTek Dimensity 9000 Plus นะครับ แล้วก็มีเสาอากาศ Antenna 360 องศา รองรับ 5G แบบ Dual SIM หมายความว่าสามารถใส่ซิม 5G แล้วมันสามารถใช้งานได้ทั้งคู่ แต่วงเล็บนะครับ Data นั้นเราจะต้องเลือกนะครับ เราก็ยังรองรับระบบ NFC แบบนี้พร้อมกับตัวแหบ Haptic รุ่นใหม่นั่นเองครับ ก็เห็นในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆที่ OPPO นั้นค่อนข้างจัดมาเต็มนะครับแล้วขนาดลำโพงสตูดิโอยังเอามาพูดเลยนะครับต้องนอนครับว่าตัวนี้ก็มีทั้งลำโพงทั้งบนและล่างนะครับ แล้วก็มีเทคโนโลยีอย่างเช่น Nearby Share แล้วก็ OPPO Share แล้วก็ยังมาพร้อมกับเรื่องของ Premium Offer อย่างเช่นตัวของ Google One นะครับให้ 100 กิกนาน 6 เดือนนั่นเองครับ แล้วก็ยังรองรับการอัปเดตได้ 4 ปีนะครับ แล้วก็ตัวของ Security Patch ถึง 5 ปีครับ ถือว่าค่อนข้างนาน แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกับตัวจริงกันดีกว่านะครับสำหรับ OPPO Find N2 Flip หรือ Find N2 Flip ที่เป็นเรียกว่าพับที่ดีกว่า ดีกว่าจริงหรือเปล่า มารับชมกันได้เลยครับ
อยู่ค่ะ อยู่ข้างนอกเลยค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้วค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับ OPPO Find N2 Flip นะครับ หรือ Find N2 Flip ในชื่อไทยนะครับ ก็มันคือมือถือพับได้ตัวหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจมากเพราะว่าอันนี้คือสีดำนะครับ และอีกสีหนึ่งนะครับ ก็คือสีม่วงนั่นเองครับ จะเป็นแบบนี้อ่ะจุดเด่นนะครับเราเริ่มจากดีไซน์ด้านนอกก่อนนะครับ กล้องหลังเนี่ย ตัวนี้คือกล้องหลังนะครับ 50 ล้านนะครับ แล้วก็ 8 ล้านพิกเซลเป็นเลนส์ ultra wide นะครับ แล้วก็มี LED flash มาให้ 2 ดวง พร้อมกับ Color Spectrum นะครับ ที่สำคัญนะครับ มันสามารถจะทำแบบนี้ได้ครับ คือนี่เปิดหน้าจอมานะครับ เราสามารถที่จะดึงนะครับ สไลด์นะครับ แบบนี้ก็สามารถที่จะตั้งค่า widget ต่างๆได้นะครับ ค่อนข้างใหญ่นะครับสำหรับหน้าจอตัวนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าหน้าจอตรงค่อนข้างเต็มตาเต็มพลังมากๆเลยทีเดียวนะครับ อ่ะทีนี้มันเวลาเราตั้งเนี่ย มันจะต้องมาตั้งจากข้างในนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดดูกันว่ามันจะเปิดยังไงนะครับ โดยปกติถ้าติดสาย security นะครับ เราจะเปิดยากนิดหนึ่งนะฮะ ก็อ่ะเปิดมาปุ๊บ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ หน้าจอนะครับ ก็จะมีขนาดอยู่ที่ 6.8 นิ้วนะครับ ค่อนข้างใหญ่ใช้ได้นะครับ โดยด้านบนนี้จะมีกล้องความละเอียด 32 ล้านพิกเซลนะครับ จาก Sony IMX 709 นะครับ มาให้ ด้านล่างก็จะมีปุ่มควบคุม Control มาให้นะครับ แบบนี้ แน่นอนครับว่าถ้าดูอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่เห็นรอยใช่ไหมครับ แต่ว่าที่จริงอ่ะมันยังมีนิดนึงนะครับ แบบนี้ นี่มีนิดนึงนะครับ เพราะว่าปกติรอยพับเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วนั่นเองครับ แต่ว่าเขาบอกว่าเวลาพับเก็บเนี่ยมันจะเป็นแบบ water drop หมายความว่าจะไม่มีรอยเลยนะครับ แบบนี้นั่นเองครับอ่ะเขาพูดถึงเยอะขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวลองมาดูเช่นตรงนี้นะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของ setting ต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสไลด์ไปเพื่อเปิดกล้องอะไรต่างๆได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นเครื่อง sample ก็เลยจะทำได้แค่นี้อ่ะเดี๋ยวผมพยายามเปิดกล้องก่อนนะครับ ตอนนี้ยังเปิดไม่ได้ไม่เป็นไรนะฮะ ระหว่างที่เรายังไม่ได้สาธิตหน้าจอด้านหน้าที่เป็นกล้องให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของระบบบริการกันดีกว่านะครับ ก็มาพร้อมกับ Color OS เวอร์ชัน13 นั่นเองครับ ก็ระบบบริการที่คุ้นเคย แล้วก็จะมาพร้อมกับตัวของ Android เวอร์ชัน13 เช่นเดียวกันนะครับ ได้อัปเดตได้สูงสุด 4 ปีนะครับ แล้วก็ Security Patch 5 ปีนะครับ นั่นหมายความว่ามันเปลี่ยนรุ่นได้หมด 4 รุ่น นับจาก Android 13 ขึ้นไปนั่นเองครับ แล้วก็นอกจากนี้ในเรื่องของการทำงานนะครับ ก็ยังมี notification ที่สามารถใช้งานได้จริงอะไรอย่างนี้เยอะนะครับ ส่วนกล้องก็อย่างที่บอกนะครับว่าตัวหลักนั้นใช้ Sony IMX 890 ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ในโหมดต่างๆที่มันมีมาให้นะครับ ก็เรียกว่าโอเค แล้วก็มีชิป MariSilicon มาให้ด้วยนะครับ ก็จุดเด่นมีตั้งแต่วิดีโอนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 4K นะครับ แล้วก็มี AI มาให้ด้วย และสามารถที่จะใช้เป็นเปิดกล้องนะครับ ให้ตัวของหน้าจอด้านหน้าทำงานได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีโหมด Night นะครับ แต่บางโหมดเนี่ยไม่อาจจะทำงานได้ เช่นโหมดวิดีโอทำงานได้ โหมด photo ทำงานได้ โหมด Portrait ทำงานได้ แล้วก็ยังมีนี่ครับ เป็นโหมดต่างๆ เช่น โหมดทั้งโหมด Pro ที่เป็นลายเซ็นของ Hasselblad นะครับ มีโหมด Portrait นะครับ แล้วก็โหมด Text Scanner และ Expand Expand ก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองครับ ก็สามารถที่จะเลือกรูปแบบภาพอะไรต่างๆได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ก็เรียกได้ว่าโหมดของมันค่อนข้างเยอะอะทีนี้คงอยากรู้ว่าหน้าจอด้านหน้ามันเวลามองมันชัดขนาดไหนนะครับ มาดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราเปิดปุ๊บหน้าจอด้านนอกเนี่ยมันติดอยู่นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ตอนนี้หน้าจอด้านนอกยังไม่ติดนะครับเดี๋ยวผมลองดูนะ นี่ตอนนี้หน้าจอด้านนอกติดมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็หน้าจอถือว่าค่อนข้างคมชัดในเรื่องของการมองนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับภาพตัวอย่างกันดีกว่านะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรกันครับ ส่วนในนี้ก็คือทดลองในการซูมนะครับ ว่าเราจะซูมได้อย่างไรนะครับสำหรับตัวของ OPPO Find N2 Flip นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ว่ามันซูมได้สุดๆเท่าไหร่นะครับ นี่ตอนนี้ซูมไปถึงระยะ 3 เท่านะครับ 4 เท่า 5 เท่า 6 เท่า 7 เท่า 8 เท่า 10 เท่านะครับสูงสุด 10 เท่านั่นเองครับ อันนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายนะครับด้วยทางกล้องของ OPPO นะครับเป็นตัว Find N2 Flip นะครับสำหรับในโหมดนี้นะครับก็คือวิดีโอธรรมดาทั่วไปนะครับมันไม่ได้มีโหมดของเรื่องของการละลายหนังมาให้แต่ว่าที่สำคัญรู้สึกว่ามี Beauty มาให้ด้วยทำให้ในเรื่องของการเก็บรายละเอียดนั้นค่อนข้างโอเคนะครับรายละเอียดของมันนะครับสามารถถ่ายวิดีโอ 4K ได้นะครับแล้วก็ยังมีเกี่ยวกับระบบของตัวจากการประมวลผลภาพ MariSilicon X นะครับแต่ว่าไม่ได้มีระบบกันสั่นมาให้นะครับแต่ว่าในตัวกล้องนั้นก็จะมีแบบระบบ EIS ซึ่งเป็นการสั่นแบบอิเล็กทรอนิกส์มาให้ ต่อไปนะครับเราจะทำเป็น Flip Challenge นะครับมันจะกางได้แบบไหนบ้างนะครับอ่ะมาดูกันนะครับอ่ะเราจะเริ่มเปิดอันนี้คือ45นะครับอ่ะไหล แล้วก็อ่ะพยายามขึ้นมานิดนึงนะครับอยู่ที่ประมาณ50ทำได้นะครับ แต่นี้ทำได้นะครับก็คือตอนนี้ไปอยู่ที่ประมาณ90นะครับ แล้วถ้ากางมากกว่านี้อันนี้ยังทำได้อยู่นะครับแต่ถ้ามากกว่านี้ นอนแล้วครับมันก็ได้เท่านี้หมายความว่าตัวบานพับอ่ะมันก็มีความยืดหยุ่นประมาณนึงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้กางแบบ สุดมากขนาดนั้นมันอาจจะกางได้แค่บางองศาที่มันคิดว่ามันได้ใช้เยอะที่สุดนะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีของตัวOPPO ที่บานพับค่อนข้างที่จะมีความที่จะแข็งแรงประมาณนึงแต่ว่าไม่ได้แบบหนืดมากนะครับแล้วก็ จังหวะที่ขึ้นแบบเนี้ยมันรู้สึกว่ามันก็มีแรงหนืดอยู่ประมาณนึงครับ โดยสรุปแล้วนะครับหลังจากที่ได้ลองสั้นๆมานะครับสำหรับ OPPO Find N2 Flip นะครับก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการมือถือพับได้ที่มี ศักยภาพที่ดีในเรื่องของความเบาบางแล้วก็ความที่มันเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับของมือถืออย่าง OPPO นะครับก็เรียกได้ว่าสามารถหาซื้อได้แล้วก็มีลักษณะที่เรียกว่าบางและเบาแล้วก็ได้ทุกอย่างที่ดีกว่าเช่นหน้าจอที่ใหญ่สำหรับด้านนอกสีสันที่สวยกว่าแล้วก็เรื่องของบริการนะครับที่เรียกได้ว่าก็ปรับปรุงให้ดีขึ้นอยู่แล้วนะครับในราคาที่เบากว่าอยู่ที่ 29,990 บาทนั่นเองครับใครที่สนใจก็สามารถที่จะไปจับจองได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับสำหรับคลิปในส่วนนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับพบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นแกจิตและเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองถ่ายวิดีโอนะครับแต่ว่าเป็นการ present ในช่วงปิดของคลิปตัวพาไปจับกับมือถือของ OPPO Find N2 Flip นะครับนั่นก็คือนี่คือ OPPO Pad นะครับเป็น Pad Air นะครับก็แน่นอนครับมันมี2สีนะครับในรุ่นของ64 กิกตอนนี้ราคาที่ 8,900 แล้วก็รุ่นใหม่นะครับ128 กิกอยู่ที่ 19,990 บาทนะครับจุดเด่นของมันมีแค่นี้ครับสีของมันนะครับเป็นสี Purple นะครับ สี Purple ที่ดูยังไงก็เหมือนกับของ OPPO Find N2 Flip สี Purple นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกแท็บเล็ตตัวหนึ่งที่ดีนะครับ แล้วก็มี USB Type C นะครับ แล้วก็มีกล้องมาให้1ตัว แต่ว่ากล้องนั้นค่อนข้างคมชัดนะครับ แล้วก็การทำงานของตัวนี้ยังสามารถที่จะเชื่อมต่อกับตัวมือถือได้ด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นแท็บเล็ตตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่เหมือนกันครับสำหรับตัวนี้ครับ